ราคาย่อมเยาวมาก คิดถ้าหากว่าหลายใบก็คือจะเป็นราคาส่งเลย อันนี้ถูกมาก มีอาชีพเย็บผ้าอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้ เรา ก็ทำงานมานานพอสมควรแล้วก็มาถูกเลิกจ้าง เลยมีแนวคิดว่าเราเป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้วเรามีจักรเย็บผ้า แล้วเราก็เป็นช่างเย็บผ้าธรรมดานะแต่พอดีว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายรูปภาพชอบงานศิลปะอะไรประเภทนี้ เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะต้องเอา รูปภาพตัวเนี้ยมันลงในงานเย็บของเรามันควรจะเป็นงานแบบไหนมันก็เลยออกมาเป็นกระเป๋า แบบนี้ กระเป๋าแบบนี้ แล้วเราก็ ทำขาย ออกไปตาม Facebook มันเป็นอาชีพที่คนเลือกน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือหรือจะเป็นเพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบเหมือนแบบว่ามันไม่มีเกียรติเลยเวลาคุยกับใครอุ้ยเป็นช่างเย็บผ้าเราก็เลยคิดว่ามีคนเลือกน้อยนะ มีคนเลือกทำน้อยแต่ถ้าเราคิดมุมกลับว่าไอ้เรื่องเกียรติเรื่องอะไรเราไม่ต้องมาสนใจเราคิดมุมกลับว่ามีคนเลือกน้อยก็คือคู่แข่งเราจะน้อยแล้วเรายิ่งพัฒนาไปได้ไกลเท่าไหร่ คู่แข่งเราก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก มันก็หมายถึงว่าเราจะเดินต่อไปได้ ในอาชีพนี้ก็ถ้าหากว่ามีคนสนใจก็คือติดต่อได้ ทางไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์ 0927744982 แล้วก็ทาง Facebook เป็นภาษาอังกฤษก็คือกฤษดาสิงห์ชัง ก็มาสั่งทำได้ราคาย่อมเยาวมาก ตกงานมาโดยตรงเลยก็คือช่วงนั้นนะจะเป็นแบบว่า คิดมาก อะไรประเภทนี้นะว่าเราจะอยู่ต่อไปยังไงเนี่ยเราไม่มีงานทำเราอาจจะไม่มีเงินใช้ดูแลครอบครัวแต่ทีนี้ เราให้เราเก็บเอาความคิดตรงนั้นนะมาเป็นแรงผลักดันของเราว่า เราจะทำยังไงดีมองหารอบๆตัวเราเลยว่าเราทำอะไรเป็นบ้าง แล้วก็เราถนัดสิ่งไหนให้เรามองดูเราถนัดงานเย็บผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะว่าเราถนัดงานเย็บผ้า เราจะทำยังไง ให้เราอยู่ได้ก็คือเราก็ต้อง มีแนวคิดของเราว่า เราจะทำงานตัวไหนดีอะไรดีก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นคนชอบถ่ายภาพ แล้วก็เราอยากจะให้รูปภาพของเราไม่ใช่เป็นแค่รูปภาพในมือถือกับว่ามันเป็นกระดาษธรรมดาที่มันแปะฝาผนังเราก็เลยพัฒนาเป็นงานที่ว่าเอามาแปะ กับตัวนี้แล้วก็ไม่อยากให้ ท้อ มันเหมือนกับว่าเราต้องมีความอดทนนะช่วงแรกๆอ่ะ คือแบบว่า เราเริ่มต้นอะไรเนี่ย มันก็จะดูยากอยู่ตลอดถ้าหากว่าเรามีความอดทน เพื่อที่จะสู้ต่อไปได้เนี่ยเราก็จะผ่านมันไปได้ความอดทนก็คือมันจะเหมือนเป็นความขมขื่นนะแต่ว่า ถ้าหากว่า เราผ่านพ้นมันไปได้ก็คือมันจะหวานชื่น